สวัสดีครับผม ในจังหวะที่ลูกค้าเขาดูรถเราก็มาถ่ายคลิปกันต่อเลย
ครับ
เนาะกับพี่ทัศน์นะอยู่กับพี่ทัศน์นะเดี๋ยววันนี้เราจะ Update รถนี่แล้วกันเนาะรถ คือปกติเราจะ Update แต่ของใหม่เนาะ
ครับ
เรามา Update รถของเก่ามั่ง ไม่ใช่ของเก่าหรอกเป็นของที่เข้ามาแล้วอย่างเงี้ยจอดรอให้เจอเนื้อคู่ดีกว่า
จอดลงคู่
เนาะเพราะจริงๆบางทีลูกค้าเนี่ยเห็นคลิปแล้วมาดูเนี่ย ปัญหาคือไม่มีไซส์
ไม่มีไซส์
เนาะ
ครับ
ไซส์ไม่ได้คือชอบคันนี้แหละแต่ว่าตอนมาลองปุ๊บมันไม่ได้ไซส์แค่นั้นเอง
ไม่ได้ไซส์ด้วยเราไม่ พวกอะไรไม่ได้กรุ๊ปด้วยอะไร
ไม่ได้กรุ๊ปคืออยากได้กรุ๊ป
อยากได้กรุ๊ป
อยาก ได้กรุ๊ปแต่เราไม่ระเบิดให้ ไม่ได้
อยากจะระเบิดให้แต่ราคาเพิ่มก็ไม่เอาอีก
มายังไงเป็นอย่างนั้น ไม่ได้เนาะไม่ได้ไม่เอาเนาะก็คือเป็นกรุ๊ปเนาะเพราะจริงๆคนชุดขับเนี่ย
ไม่ได้
คนก็อยากได้กรุ๊ปเนาะ
อยากได้กรุ๊ป
กรุ๊ปมันดีกว่านะมัน smooth กว่าเรามาลองดูไล่ตั้งแต่คันนี้เลยดีกว่า ไล่หมดคงไม่ไหวนะเดี๋ยวผมเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะเอาเป็นว่าผมเจอรถคันไหนสวยๆดูแล้วได้ เป็นตัวอย่างสัก10 คันเนาะ
ได้ครับ
เพราะว่าถ้าไล่หมดเนี่ยผมว่า ยันพรุ่งนี้เช้าคืนนี้ไม่ต้องปิด24 ชั่วโมงไล่ไปเรื่อยๆดูสเปคดูอะไรชั้นบนอีกนะฮะนนที่อยู่ลอยๆชั้นบนอีกที่แขวนอีก ตรงนี้อีกนะฮะ สมาชิกบอกไล่ให้หมดทุกคันผมบอกว่าพอดีอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณดูคลิปผมไหวไหมเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง นะมันเยอะนะ นี่อันนี้ช่วงนี้อันนั้นดีแล้วนะที่ยังไม่ค่อยมีรถเข้า
ครับ
ถ้าช่วงที่มีรถเข้าเนี่ยเผลอๆเนี่ย400-500 คันนะ ไล่กันไปคันหนึ่งเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไล่แบบเร็วๆคันละ3 นาทีคันละ2 นาทีนี้ ล่อไป 1,500 นาทีหารเข้าไปกี่ชั่วโมงไม่รู้นะ ดูตาเหลือกเลยนะ อ่ะมาดูกันดีกว่า อ่ะคันนี้เฟลเอาคันนี้ก่อนเลยเฟลรถเมกานะคันนี้ดูราคาเลยกันเนาะชุดขับเป็นโซล่านะฮะ ผมดูราคาให้เลยนะส่วนใหญ่ทุกคนอยากจะดูแต่ราคาเนี่ยผมว่านะ สนใจแต่ราคาอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาดูรถกาเวลด้วยนะฮะไม่เป็นไรค่อยๆดูไปนะ นี่เจอแล้วนี่ไงคันนี้ป่ะนี่
ไม่น่าจะมีแล้ว
เฟลนะฮะ
เอกสารน่าจะหมดแล้ว
นี่ E 956นี่อยู่นี่ นี่ตรงนี้นี่ นี่โค้ดอยู่นี่ E 956นะ955นั่นไง956 L นี่ฮะพอดีตัวนี้มันหลบอยู่นะเขาจะมีรหัสตรงนี้นะจริงๆ E 956ตรงนี้นะ คันนี้ 12,000 นี่นะเฟลรถอเมริกาเนาะ
12,000 ครับ
แต่ว่าชุดขับเป็นโซล่านะ
โซล่า
ไซส์54นะฮะ นี่นะฮะเอาคันไหนอีก เดินดูไปเรื่อยๆนะ ฮะดูแบบผมว่าคละๆนะเอาหลายๆแบบเนาะ เดี๋ยวดูเนี่ย เห็นเฟลนี่คันนี้ก็ชอบอยู่แล้ว สีแดงกับสีขอสองสีนี้เลยดีกว่าแถวนี้เฟลเยอะนะ เฟลนี่เป็นแบรนด์เมกานะฮะรถเมกาเลยแท้ๆเลยนะ สีแดงเนาะ เดี๋ยวคนหาว่าลำเอียงอีกนะฮะดูแต่เฟล คันนี้ 20,000 นะ 20,000 ถ้วนเนาะ105 นะนะ105ไซส์56เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสีเขียวนี่อีกเลยนี่สวยๆ นี่นะฮะ เฟล นี่ เราดูเฟลให้อย่างเดียวเลย คันดำนุ่นก็เฟลนะฮะ เฟลนี้โอ้โห 16,000 นะฮะ ไทก้านะฮะ47เนาะไซส์47นะโดยประมาณเนาะ ดูไซส์นะถ้าเป็นชุดขับเป็นไทก้านะ groupset เนาะ set นะ อ่ะข้ามเฟลคันนี้แล้วกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอาแต่เฟล นะนี่เอาหลุยกานัวคันนี้ดีกว่านี่ น่ารักดีนะฮะ นี่กานัวรถแคนาดานะฮะหลุยกานัวเบาะยังเป็นกานัวเลยนะ สภาพเดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้ฝุ่นนะฮะฝุ่นถ้าเกิดล้างเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบ คันนี้ 15,000 เองนะฮะ 15,000 บาทนะ48เนาะ
ครับ
ไทก้านะฮะ นี่แล้วก็มาคันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นคาร์บอนเนาะ
แต่ว่า
ทางเนี้ยทั้งแถวนี้จะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะฮะ เอาคาร์บอนสักคันเนาะ คาร์บอนตอนนั้นจัดรายการเนาะโอ้โหแบบ
รายการ
นะ เหลือราคาเดียวเองเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะ 5,000 บาท
15,000
<laughs> แหมถ้า 5,000 บาทผมว่า ตายเลยเอาล้อไปก่อนนะตอนนั้นแต่ราคาเดียว 15,000 เนาะก็หลุดไปหลายคันเนาะ โดยเฉพาะนะขวัญใจผมเบนชี่เนี่ยกว่าจะเจอเนื้อคู่นะ ตอน
มาก
อยู่ตั้งนานไม่เจอนะ
ครับ
เท่าไหร่นะ 25,000 ไม่เจอเนื้อคู่นะ 20,000 กว่าบาทแต่ต้องบอก
ครับ
15,000 เนื้อคู่มาเลย
มาเลย
แหมเนื้อคู่นี้ขึ้นอยู่กับอะไรราคา <laughs> นะ เคยเลยนะเคยบอกว่าโอ้ยไซส์มันเล็กเพราะว่าไซส์มัน44เนาะ
ครับ
เบนชี่คันนั้นอ่ะไซส์เล็กไปขี่ไม่ได้ตอนนั้น 25,000 ขี่ไม่ได้เสร็จปุ๊บตอน
ครับ
15,000 ปุ๊บขี่ได้เลย
อยู่ได้
ไม่รู้อะสูงเท่าไหร่ขี่ได้ทันทีเลย ใช่ไหม นะคันนี้ก็ตอนนี้ยังไม่ได้จัดรายการแล้วเนาะ
ครับ
แต่ยังมีอยู่นะลองเมอริด้าคันนี้แล้วกัน เนี่ยรถคาร์บอน นะฮะ
85
นี่เมอริด้าคันนี้นะฮะ เนี่ยสคู อะไรสคูตูล่านะฮะ4,000สวยเนาะสีเทาๆแล้วมีแถบเขียวคันนี้29,000นะฮะ105เนาะโอ้โหตอนนั้นเหลือ 15,000เนาะ
ครับ
ไซส์50เนาะ
50
หลุดรอดมาได้นะตอนนี้ นะถ้าเกิดอยากได้ 15,000ผมว่าต้องรออีกปีอ่ะนะสิ้นปีนะไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ ตอนนั้นพลาดไปแล้วไม่เป็นไรตอนนี้มาเอาได้นะฮะเขาบอกว่า 29,000 ลดอีก 15% นะ ก็ลดประมาณ 4,500 เนาะ เพราะนั้นคุณยังพอรับได้นะ 20,000 นิดๆนะ 20,000 กว่าบาทกลางๆอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะฮะ มีอีกหลายคันนะคันน้ำเงินนี้แล้วกัน นี่ นะคือเหลือบๆตาปุ๊บเห็นสีสดๆเอาไว้ก่อนเมอริด้าเหมือนกัน เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายรถเมอริด้าอีกแล้ว นะ ไม่นะผมบางทีมองๆไปนะแล้วแต่จังหวะ โทรศัพท์ใช่ป่ะ เมื่อ
เก้า
เขียนต้องรับโทรศัพท์แล้วล่ะ
เก้า
962นะเดี๋ยวพี่ทัศน์รับโทรศัพท์ก่อนเนาะ นี่962นะฮะ15,000 บาทนะฮะเป็นคาริดนะฮะ ไซส์50ให้พี่ทัศน์รับโทรศัพท์ก่อนนะฮะลูกค้าโทรมาเยอะแล้วกัน
ครับ
นี่นะฮะ มาเดี๋ยวผมช่วยถือ นะเมอริด้านะคันน้ำเงินคันนี้นะ เนี่ยนะฮะไซส์50เนาะ โอ้คันนี้ก็สวย คันนี้กึ่ง gravel นะเดี๋ยวผมเอาไปอยู่ในหมวดรถ gravel แล้วกันเมอริด้าคันนี้นะ เนี่ยพวกเนี้ย gravel bike นะฮะก็คือเป็นรถที่เสือหมอบนะฮะแต่ว่าเขาเอาไป วิ่งที่ทางลูกรัง ทางวิบากว่างั้นเถอะเนาะเพราะนั้นโครงหน้านี้ใหญ่ๆเปลี่ยนล้อได้นะล้อจะใหญ่นะฮะ เดี๋ยวนี้เราค่อยไปมาถ่ายรถ gravel แล้วกันเนาะ ทางนี้นะฮะมีอีกหลายคันเนี่ยทางเนี้ย จะเห็นได้ว่า ตะเกียบมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะ นี่เพราะว่าเอาไว้อัพล้อนะฮะ มีคันไหนอีกเนาะนี่คันนี้ เห็นสีแดงนี่ก็นี่ นี่แล้วกันแอนชอแล้วกันนะฮะ แอนเชอร์ นี่คันนี้ สวยนะฮะเป็นของ Bridgestone เนาะตีตลาดยุโรปนะฮะตีตลาด high-end ของยุโรป ใช้กันเยอะนะฮะทางยุฝั่งยุโรปเนาะ ชุดขับอุนเตก้าเลยนะอุนเตก้ารุ่นเก่านะอันเตก้า นี่ อันนี้เป็นอันเตก้าเลยนะฮะ
ติก้า2105
เบรกเป็น105นะฮะแล้วก็จาน ก็เป็น105นะจานหน้าแต่ว่าตีนผีเป็นอันเตก้าเลย คันนี้ 15,000 บาทเองนะฮะอันเตก้าได้อันเตก้าเลยนะตีนผีนะ10 speed นะฮะ นี่ท่อตั้ง49นะ ของ Bridgestone นะฮะแอนชอเนี่ย ไปตีตลาดยุโรปเนาะก็ไปยุโรปก็คือของญี่ปุ่นนั่นแหละ ของญี่ปุ่นก็มีฟูจิเนาะมี Bridgestone มีอะไรพวกนี้เนาะที่ดังๆอยู่Specialized คันดำนี้อ้าว Specialized หน่อยดีกว่า นี่นะ รถอเมริกานะฮะไป ตั้งโรงงานอยู่ที่ไต้หวันนะฮะ อันนี้ 15,000 บาทนะ105เนาะ
ครับ
นี่105นะฮะแต่ว่าเฉพาะจานหลังนะจานหน้าเป็นชิมาโน่ธรรมดานะไม่ใช่105นี่ไซส์49เนาะ49นี่นะ อ้าวเนี่ย Corratec แล้วกันนะผมชอบรถสีอย่างเงี้ยสีสวยๆลายสวยๆ Corratec นี่น่าจะเป็นรถ นี่ธงชาติอะไรเนี่ย ฝรั่งเศสป่ะที่ว่า เหลืองแดง นะ เหมือนกับสีธงชาตินะของ เจออ๋อเยอรมันโอ้โหทำไมนี่ ธงชาติเยอรมันสีนี้นี่ อ๋อ Corratec รถเยอรมันนะฮะ นี่เยอรมันนะ ชัดเจน มีป่ะเนี่ย E เท่าไหร่ E 709นะ นี่นะ Corratec นะ เป็นแบรนด์เยอรมันนะฮะจำได้สนิทใจเลยฮะคราวนี้ Corratec 105นะชุดขับ105เต็มกรุ๊ปนะฮะ105นี่ ใครอยากได้ที่จริงใครอยากได้เต็มกรุ๊ปไม่ต้องย้ายจากคันนู้นคันนี้มาก็ได้ก็เลือกคันที่เต็มกรุ๊ปไปเลยเนาะ
ครับ
นะแบรนด์คันนี้โอ้ขีด 20,000 ออกเหลือ10,000 เดียวมั้งเนี่ย 20,000นะฮะ 20,000 ไว้ก่อนนะแต่ว่าเขาขีดแล้วนะ อย่างนี้ผมโทรคุยกับเฮียเองดีกว่าเนาะ
ตอนนี้มันมีตำหนิมีที่ มือเกียร์รู้สึก
อ๋อสมมติตรงนี้ใช่ไหมเอาแต่พี่ทัศน์ซ่อมได้ดิ มือฉมังอยู่แล้วนี่
มัน
หาอะไร
ต้องหาอะไรมาใส่
เหรอ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวต้องพันแฮนด์ใหม่แต่ผมว่าได้ระดับพี่ทัศน์ทำได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก ทำได้ <laughs> มีอะไรตรงนู้นเยอะแยะเลยนะในกองนู้นนะเดี๋ยวเอามาใส่ได้อยู่ นะขอให้จองมาเถอะเดี๋ยวจัดให้ ใช่ไหม นะรถเยอรมันนะฮะอันนี้เท่าไหร่ 20,000 นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคุยราคากัน
11เกียร์20,000เนี่ยแล้วครับ
11 เกียร์นะ
ครับ
105 group set เลยนะท่อ48นะฮะ จะเห็นได้ว่าเราถ่ายกันเรียวๆเลยนะเนี่ยเราไม่มีเลยนะว่าจะมาหลบมุมนี้นะ ไม่มีการว่าเฮ้ยมุมนี้ปิดไว้ไม่ให้เห็นไว้อะไรเงี้ยเนี่ยให้เห็นชัดๆแต่ว่า ผมว่าคุยกับพี่ทัศน์ ทำได้ผมเชื่อทำได้ นะ ตอนนี้มันยังไม่มีแรงบันดาลใจในการทำไงมันยังไม่จอง <laughs> ใช่ไหม ถ้ามีคนจองเนี่ยทำผมว่าทำได้
นะ
เผลอๆพี่ทัศน์ลื้อออกมาเนี่ย
ถ้า เอาอีกห้องถ้าเอาคันนี้ก็เดี๋ยวหาอะไร ที่มัน
นะ
ตัวเดียวกันย้ายเข้ามา
ในรังนู้นน่ะเต็มไปหมดไม่ต้องย้ายน่ะในรังนู้นผมเห็นเต็มไปหมดเลยได้อยู่ได้อยู่ นะแต่ว่าคืออย่างว่าแหละถ้าเกิดยังไม่มีคนอันนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนเนาะเพราะว่าทุกวันเนี่ย
ทำเลย
ลูกค้ามาเอาอย่างเมื่อกี้แล้วเราก็ต้องมาล้างเราต้องมา set up ใช่ป่ะต้องมาลองแล้วก็คันนู้นคันนี้โทรมาโทรมาเนี่ยเมื่อกี้โทรมาโทรมาก็ต้องมา ดูถ่ายรูปให้ลูกค้าเนาะ
ครับ
ถ่ายรูปส่งไลน์ให้ลูกค้าเนี่ยละเอียดกว่าคลิปผมอีกนะ คุณ add ไลน์มาได้เลยนะ add ไลน์มาผมจะปักไว้ในคำอธิบายใต้คลิปคุณก็ add ไลน์เข้ามาคุณอยากรู้คันเนี้ยแอนชอคันเนี้ย เมื่อกี้ผมถ่ายนิดเดียวแต่เขาจะถ่าย close up ให้เลยนะแต่ละจุดแต่ละจุดล้อเป็นยังไงตรงไหนมีตำหนิ เนาะก็คือ add ไลน์มาคุณจะได้ประมาณ 40-50 รูปอะ แล้วคุณไม่พอใจนะคุณอยากได้รูปตรงไหนคุณเอาได้อีกช่วยถ่ายสายให้หน่อยไหมช่วยแกะสายมาถ่ายข้างในให้ดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในมันเป็นสายอะไรทองเหลืองทองแดงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เครื่องเสียง
โอเค
เนาะมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถอดมาให้ดูเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็พร้อมใช้ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ก่อนจะไปเขาจะมาล้างเนี่ยเขาล้างอัดฉีดตรงเนี้ยแล้วก็เขาจะ set up ให้เรียบร้อยเลย
ครับ
ไปลองปั่นไม่ต่ำกว่า 3-4 รอบนะ รถที่ส่งต่างจังหวัดพี่ทัศน์ต้องลองปั่นก่อนใช่ป่ะ
ปั่นรถไม่เป็นครับ
ฮะ
ปั่นรถไม่เป็น
ปั่นไม่เป็นอะไรคราวก่อนเห็นปั่นรอบนี่อยู่ <laughs> นะถ่อมตัวนะไม่เป็นไรนะถ้าเกิดใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูรถ
ครับ
gravel กัน เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูรถ gravel กันนะมีเบนชี่อยู่ผมอยากขออีกสักคันนะอีกสักคันนี้เบียงชี่คันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ Update เบียงชี่เนลเน่7คันนี้ชอบมากไทก้านะ groupset นะ นี่นะ E 947นี่ตอนลูกค้าเอานี่ลบให้ใช่ไหมฮะตอนเอาแล้วลบให้ใช่ไหม
รถครับ
นี่ไม่ได้ติดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณจะงงว่ามันโค้ดอะไรว่าขโมยมา <laughs> นะคนงงไม่ใช่นะคือโค้ดของร้านนะ นี่นะ17,000เองนะฮะไทก้า10 speed ไซส์50เนาะ
ครับ
เป็นโค้ดของร้านที่เขาเอาไว้ดูแล้วมันเรียงกันเนาะเขาจะเรียงกันเนี่ย47แล้วก็51แล้วก็53เนี่ยไอ้ที่แหว่งๆไปไหน47 48 49 50
เรียงกัน ขายไป รถไม่อยู่แล้วครับขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วเหรอ
ครับ
51แล้วก็52ขายไปแล้ว53 54 5โอ้นี่ขายไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
เนี่ยเต็มเลยนะก็คือขายไปก็จะดึงออกไป
ดึงออกไป
เพื่อสะดวกต่อการหาแล้วก็ตอนลูกค้าซื้อไปจะลบให้
ลบให้ครับ
เนาะ ไม่ใช่ว่าติดไปปุ๊บลูกค้างงเลยเฮ้ยรหัสอะไรวะเนี่ยรหัสเอากลับเลย
มีลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อ เลขบัตรประชาชนเลขบัตรทำงานเลขรถ
อือฮะ
ทะเบียนรถแล้วก็มาซื้อจักรยานก็เลขเดียวกัน
จริง ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยครับ
เอาเลย
เอาเลย
โอ้ยใครเป็นผมผมก็เอา มันตรงขนาดนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เอาตรงนี้ไปซื้อเลย
เอาไปซื้อเลย
ซื้อลอตเตอรี่แล้วได้รางวัลที่1อีกมาเอาอีกหลายคันเลยนะฮะไม่ใช่เนาะ
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถ gravel ดีกว่า เนาะ
ครับ
gravel เนี่ยจะเป็นอีกแขนงหนึ่งนะก็คือเสือหมอบเหมือนกันแต่ว่าในยุคนี้เขาเริ่มนิยมเนาะ
เริ่มนิยมไว้
เหมือนกับว่า
ลงขึ้นเขาลงเขา
แล้วต่างจังหวัดเนาะ
เด็กดนตรี ต่างจังหวัด
ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เป็นมันคล้ายๆกับมันเป็นความท้าทายอ่ะ
ครับ
ของนักปั่นสมัยก่อนเสือหมอบเนี่ยต้องทางเรียบอย่างเดียว
เรียบ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะเผลอๆจะปั่นมันกว่าเสือภูเขาอีก
ครับ
นะสายหมอบเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ